เรื่องราวเกี่ยวกับตะกรุดคู่กายของหลวงปู่ณที่ทำจากผ้ายันหลายชนิดบรรจุด้วยมวลสารศักดิ์สิทธิ์ เช่นยันสิบสองตำนานยันพุทธาภิเษกและบทสวดปาติโมกข์ ซึ่งเขียนและสร้างขึ้นระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยสิบหก หลวงปู่หวงและติดตัวมาตลอดเกือบ ห้าสิบ ปีก่อนมอบให้ผู้เขียนโพสต์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พร้อมคำเตือนว่ามีคุณวิเศษป้องกันปืนและระเบิด ซึ่งปกติท่านจะไม่มอบตะกรุดให้ใครเลย แต่ในครั้งหนึ่งได้มอบตะกรุดที่ติดตัวตลอดให้กับแม่ทัพภาคที่สอง พลโทบุญสินพาดกลางเพื่อคุ้มครอง พร้อมสอนวิชาและมอบผ้ายันพหุนมารให้ไป